Tak Review Channel สวัสดีครับ วันนี้จะปาไปเยียะไปแป๋งเนาะ ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดถอบ <laughs> เป๋นจาใด เฮาลองไปเยียะก้อยกั๋นเลยครับ วัตถุดิบหลักก็จะมีต๋ามตี้ผมขึ้นให้บนหน้าจอนี่เลยนะครับ ตี้เป๋นซิกเนเจอร์ก็จะเป๋นเห็ดถอบเนาะ <laughs> ไปครับ เราไปต๋ำเคี่ยงต๋ำพริกกั๋นเลย ก็จะมีพริกสด พริกแห้ง กระเทียมครับ ลงไปโขลกในครกเลยครับผม โขลกพอหยาบๆ ก็ได้เนอะ หื้อมันมีรสชาติเผ็ดร้อนของพริกแห้งเนาะ และสีสันของพริกสดเนาะครับเนาะ ครับ ของผมก็โขลกประมาณนี้ก็ปอละครับ ต่อไปจะไปเริ่มทำก๋านผัดกั๋นเลยครับ ตั้งน้ำมันหื้อฮ้อนครับ ใส่พริกตี้เฮาต๋ำไว้ครับ ลงไปผัดกับน้ำมันเลยเนาะ กั๋นติดกระทะหน่อย เฮาก็จะใส่น้ำล้างครกไปเหียเนาะ เพื่อบ่หื้อมันติดกระทะ บ่หื้อมันไหม้ มันจะสาบ มันจะคิวแก่ <laughs> ครับผม จากนั้นครับผม พอผัดไปสัก พอหื้อมันแบบหอมๆ สักหน่อยเนาะ เฮาก็จะใส่จิ๊นหมูลงไปแล้วครับ หมูนี่ผมจะเป๋นหมู เขาฮ้องว่าหยังก่อ เนื้อสันในเนาะ เนื้อสันใน อันนี้มันจะหื้อความนุ่มหน่อยนึ่ง นุ่มแล้วก็แบบหนึบๆ นะครับเนาะ ใผมักเป๋นสามจั๊นก็ใส่สามจั๊นก็ได้ครับ ใผมักเป๋นหมูสับก็เอาไปสับก่อนแล้วก็มาผัดก็ได้ ต่อไปครับ ผมก็จะใส่เห็ดถอบลงไปคั่วเลยครับ ลงไปผัดหื้อมันคลุกเคล้ากับจิ๊นหมูไปเลยนะครับเนาะ ครับ โคเลโคเลไปเลยครับ แล้วก็เฮาจะปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยนะครับ ก็จะมีน้ำมันหอย ชูรส เนี่ย ชูรสนี่ใส่นักก็แซ่บนักเนอะ <laughs> ใผอย่าไปใส่นักแก เดี๋ยวผมหล่นบ่ฮู้เรื่องเลยเด้อครับ แล้วก็มีรสดีเนาะ แล้วก็ซอสฝาเขียว ตัดน้ำต๋าลเหียสักหน่อยครับ หื้อรสชาติมันกลมกล่อมเนาะ แล้วจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันไปเลยนะ ผัดจ๋นมันสุกปู้นนะครับ ผัดจ๋นเห็ดถอบสุกเลยเนอะ อันนี้เนอะ เห็ดถอบมันจะสุกจ๊ะนิดนึงเนาะ เฮาก็จะผัด หรือใผจะปิดฝาหม้อก็ได้นะ ปิดฝาหม้อ ปิดฝากระทะ ละสักกำหื้อมันสุกก่อนก็ได้เนาะ บ่เป๋นหยังนะ เฮ้ย พากย์นี่มันก็อิดเหมือนกั๋นเนาะ <laughs> ครับ ต่อไปเฮาจะใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยใส่ลงไปเลยครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา ใส่นักหอมนักเนาะ แซ่บหลาย โอ้ย กูอยู่ภาคไหน ภาคเหนือหรือภาคอีสานวะเนี่ย <laughs> อ้าว ภาคไหนก็ภาคไหนกั๋นเนาะ แล้วแต่ ภาคไหนก็ประเทศไทยด้วยกั๋น <laughs> ครับ เป๋นอันว่าเสร็จแล้วครับ คลุกเคล้าเหียหื้อมันเข้ากั๋นเสียสักหน่อยนะครับ จิมก้อยเหียว่า เออ มันลำหรือบ่ลำ บ่ลำก็เติมหน่อยนึ่งเนาะ อันนี้ก็รสชาติได้ต๋ามใจ๋ตี้ผมมักแล้วครับ อันนี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟ กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ ได้เลยนะครับเนาะ ลองเอาไปเยียะกอยกั๋นครับ เมนูนี้เมนูต๋ามฤดูกาลเนาะ ผมก็ดัดแปลงเอา จะใส่เห็ดถอบบ่ได้ มันก็แปงแก่ ก็เลยใส่หมูเหียดีกว่าเนาะ <laughs> ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ใครชอบคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อๆ ไปกั๋นตวยเน่อ ขอบคุณครับ